สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสไตล์แล้วนะคะที่ Inside YouTube นะคะ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องรายได้จาก TikTok นะคะสำหรับคนที่คิดว่าอยากทำ TikTok ให้มีรายได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ การที่คุณจะรับรายได้จาก TikTok ไม่ใช่จาก AdSense แบบ Google นะคะ หรือว่าจาก Ad Break เหมือนใน YouTube หรือว่าใน Facebook นะคะ อันนี้เราต้องซื้อเหรียญก่อนนะคะหมายถึงว่าไม่เราไม่ต้องซื้อเหรียญแต่เราต้องมีคนที่เขาซื้อเหรียญคนที่ดูเรา follow เราเขาต้องซื้อเหรียญเพื่อที่จะมาซื้อเป็น gift ให้เรานั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเหรียญอะถ้าเป็นหนึ่งร้อยเหรียญหนึ่งร้อย coin อะมันอันนี้มันเป็น convert ของอเมริกันเนาะเป็นเป็นอ่าเป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะหนึ่งร้อยเหรียญเท่ากับหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบเก้านะคะ มันก็ขึ้นไปเรื่อยๆ มีหนึ่งร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญ สองพันเหรียญ ห้าพันเหรียญ แล้วก็หนึ่งหมื่นเหรียญนะคะ ราคาหนึ่งหมื่นเหรียญอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ห้าพันเหรียญอยู่ที่หกสิบ หกสิบเจ็ดดอลลาร์นะคะ อันนี้มันเป็น หกสิบหกจุดเก้าเก้า แต่สตาร์ก็จะปัดขึ้นไปนะคะ แล้วก็ก็สามารถที่จะซื้อซื้อได้หลายช่องทาง จะเป็นแบบบัตรหรือว่าจะเป็นแบบอ่าอ่า PayPal อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นพอสมมุติว่า Star อยากจะเหมือนคล้ายๆกับซุปคิดว่ามันน่าจะคล้ายๆ Super Chat นะ แต่เดี๋ยวไปหารายละเอียดมาให้ แต่ตอนนี้คือเรามาเรียนรู้กันว่าเออมันมีเหรียญที่เขามีขายใน TikTok แบบคล้ายๆเดี๋ยวนี้เวลาเราอ่านหนังสือนิยายอะไรเงี้ยเราต้องซื้อเหรียญก่อนแล้วเราก็มาเอาเหรียญนี่แหละคล้ายๆคูปองอะไรแบบนี้ตอนสมัยเราเรียนเราจะต้องแบบแลกคูปองใช่ไหมแต่อันนี้เป็นเหรียญเราสามารถซื้อมาแล้วเหมือนหนังสือนิยายตอนหนึ่งอย่างเงี้ยหรือว่าเล่มหนึ่งมีมูลค่ากี่เหรียญอะไรประมาณนี้ค่ะเหรียญ coin นะแล้วอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะเราซื้อ coin มาก่อนเราซื้อเหรียญมาก่อนเสร็จทีเนี้ยมันจะเป็นสกิสติกเกอร์หรือว่าเป็น gift ที่เขาเรียกเนาะอย่างเช่นมันมีรูปต่างๆเนี้ยมีจำนวนเท่าไหร่ห้าเหรียญ ยี่สิบห้าเหรียญห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญห้าร้อยเหรียญอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาเหรียญที่เราซื้อมานั่นแหละเอาไปเหมือนเหมือนให้คนคนที่ทำ account TikTok หรือว่าวิดีโอไหนที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะก็บริจาคเหรียญแล้วคนที่ทำช่องก็คือสามารถที่จะ อ่า collect เหรียญอันนี้แล้วก็พอได้นะคะเดี๋ยวอันนี้สตาร์ดูไปด้วยนะคะพอได้เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันคือคือ TikTok เขาก็จะทำเงินอย่างนี้เดี๋ยวสตาร์จะให้ดูนะแต่คิดแบบนี้เลยสมมุติเดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันก่อนเมื่อกี้อันเนี้ยอันเนี้ยดูไปด้วยอ่ามันเป็นภาษาอังกฤษซึ่งเอามาแปลไปด้วยดูข้อมูลจริงๆด้วยจากตรงนี้แล้วก็มาบอกทุกคนจะได้แบบเข้าใจตรงกันนะคะแล้วก็ไม่ผิดพลาดโอเคอย่างเช่น สองพัน เหรียญหรือว่า ห้าพัน เหรียญเอาอะไรดีที่มันง่ายๆ ห้าพัน เหรียญมีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าคนมาซื้ออะไรเงี้ย แล้วก็ให้เรา เรา collect ได้แล้ว เรามาดูนะว่าเขาหักกี่เปอร์เซ็นต์ต้องไปคิดดูเอง <laughs> เพราะว่า สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ ถ้าคุณเก็บเหรียญได้ หรือว่าคุณเก็บสติกเกอร์ แล้วเหรียญตามสติกเกอร์มันจะมีบอกอยู่ว่า สติกเกอร์นี้มีค่าเท่ากับกี่เหรียญกี่ coin อย่างเงี้ยค่ะ สมมติว่าคุณได้สติกเกอร์มาเยอะๆแล้วนะคะ เป็น gift หรือเป็นสติกเกอร์เป็นอะไรที่เขาเรียกกัน ได้มาเยอะๆแล้ว สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหรียญ coin เท่ากับ ยี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าถ้าคุณต้องเก็บเหรียญ หกพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ อ่ะ หกพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ คุณจะเท่ากับเก็บได้ ห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วคุณสามารถที่จะ cash out ได้นะคะ มันมีคุณ cash out คุณสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณไม่ ไม่เอาออกมาเนี้ย คุณก็เก็บไปเรื่อยๆจนครบ สองหมื่นห้าพัน ห้าพัน เหรียญ คุณก็จะได้ สองร้อย ดอลลาร์ ถ้าเกิด ห้าหมื่น ห้าหมื่น เหรียญ คุณก็จะได้ สี่ร้อย ดอลลาร์ ใช่ไหม ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะได้กำไรตรงนี้คุณไปคิดดูเอาเองนะคะ สมมุติว่า TikTok เขาคุณซื้อมาเมื่อกี้ เดี๋ยวสตาร์เอาให้ดูนะ เดี๋ยวสตาร์จะขึ้นปะไว้ให้ด้วยจะได้เห็นกันเนาะ เออ ถ้าคุณมี ห้าพัน เหรียญ ถ้า ถ้าคุณต้องการจะซื้อเหรียญ ห้าพัน เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์ แต่ถ้าคุณ collect เหรียญอะแบบ หกพัน อะได้แค่ ห้าสิบ ดอลลาร์ อันนี้คือส่วนต่างที่ TikTok จะได้ใช่ไหม ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ซื้อเหรียญ ห้าพัน เขาต้องจ่ายแบบเยอะกว่า แต่คนที่เก็บเหรียญอะมันต้องเก็บเยอะกว่าเพื่อที่จะได้เงินที่น้อยกว่า อันนี้ไม่รู้เก็ตหรือเปล่า แต่มันไม่งง ถ้าจะถ้าเห็นภาพเดี๋ยวสตาร์ไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ว่า TikTok อ่ะเขาเขามีรายได้หักส่วนจากตรงเนี้ย อืม คุณมี ห้าพัน เหรียญ คุณต้องจ่าย ถ้าคุณจะซื้อ ห้าพัน เหรียญ คุณต้องจ่าย หกสิบเจ็ด ถ้าคุณ collect ต้องตั้ง หกพัน เหรียญ แล้วคุณได้แค่ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นคุณต้องเก็บเหรียญเกินมา หนึ่งพัน กว่า แล้วก็คุณได้ยอดแค่ ห้าสิบ แล้ว TikTok ก็ได้ไป สิบ กว่าดอลลาร์ อะไรอย่างเงี้ย ก็กะประมาณว่าได้ไป สมมติคุณได้ ห้าสิบ TikTok ได้ประมาณ ยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย ต่อกัน เหมือนเขาก็กินเปอร์เซ็นต์คล้ายๆกับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับ YouTube ประมาณนั้นเลยนะคะ เป็นการเหมือนสมมุติเอาอธิบายง่ายๆ อันนี้เป็นคลิปที่ยาวมาก กลัวคนอื่นไม่เข้าใจนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนชื่อ A อยู่เขาอะไม่ได้เล่น TikTok แต่เขาอะ follow แล้วเขาอะไปซื้อเหรียญไปซื้อเหรียญกับ TikTok ใช่ไหมซื้อมา ซื้อมาสามเหรียญเท่ากับสิบบาทอย่างเงี้ยแล้วคุณอะคนที่เป็นคนทำ TikTok อะคุณก็จะต้องเก็บเหรียญสามเหรียญอย่างเงี้ยแต่คุณได้ ถ้าคุณเก็บครบสามเหรียญคุณจะไปแลกกลับได้แค่เจ็ดบาทอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็สามบาทก็คือเป็นกำไรของเจ้าของคนที่ทำ TikTok อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นเจ้าเป็นสาม สามเปอร์เซ็นต์เนี้ยคือเป็นของแพลตฟอร์มไม่ใช่คนที่ทำ TikTok คือคนที่ทำ TikTok ก็อาจจะได้แค่หกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อีกสามสิบก็คือให้ทางแพลตฟอร์มไปอะไรอย่างนี้นะคะก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือต้องมี follow ที่แบบเป็นหมื่นก่อนมั้งถึงจะถึงจะทำได้นะคะแล้วเขาถามว่า change ยังไงนะคะก็ cash out แต่ต้องมาตรงแบบมันเป็น diamond ด้วยนะเดี๋ยววันหลังจะมาอธิบายให้ละเอียดกว่านี้แต่อันนี้คือแบบบอกไปคร่าวๆก่อนว่าสามารถที่จะทำเงินได้ถ้าคุณมียอด follower ที่สูงพอแล้วนะคะแล้วคุณสามารถที่จะ apply gift โน่นนี่นั่นได้นะคะเพราะว่าเนี่ยก็ส่วนมากแล้วถ้าเกิดคนที่ยังไม่ได้ไม่ได้แบบดังมากอะไรเงี้ยก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้เนี่ยมีอยู่หัวข้อหนึ่งที่บอกว่า Good luck with earning your diamond and become an in internet celebrity ก็คือแบบว่าเออขอให้โชคดีอะไรอย่างนี้นะคะที่แบบเออเออนี่นี่คือมันมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายนะคะมันต้องแบบมี follow เยอะเยอะเยอะมากๆนะคะถึงจะถึงจะทำตรงนี้ได้เนาะแต่ก็มันเป็นสิ่งอะไรที่เราน่าจะรู้ไว้นะคะโอเคเอาเป็นว่าวันนี้เราก็คุยนานแล้วนะคะเรื่อง TikTok แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในในคลิปหน้านะคะ Inside YouTube จะเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับแพลตฟอร์มออนไลน์แล้วก็การหาเงินหาเงินออนไลน์มาฝากทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ